อุ๊ยตาย เวลาของเราช่างผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะคะ นี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันอีกแล้วสำหรับช่วง Asian Aholic เจก็มีข่าวของนักร้องสาวปาร์คบอมจาก ทู เอนี วัน ที่โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมแรงๆค่ะเป็นไอดอลสาวที่โดนโจมตีไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องสาวปาร์คบอมจาก ทู เอนี วัน หลังจากโดนวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม ล่าสุดชาวเน็ตก็กล่าวหาว่า สาวปาร์คบอมเนี่ยเสพติดการศัลยกรรมซะแล้วจนมีคนแห่กันขุดภาพอดีตของเธอ ตั้งแต่ยังไม่ทำศัลยกรรมออกมายืนยันค่ะ โดยชาวเน็ตนะคะได้โพสต์ภาพอดีตของปาร์คบอม พร้อมขึ้นหัวข้อว่า ว้าว ปาร์คบอมก่อนทำศัลยกรรม พร้อมกับโพสต์ภาพของนักร้องสาวหลายต่อหลายภาพ ก่อนที่เธอจะเดบิวต์นอกจากนั้นนะคะยังมีภาพสมัยที่เธอออดิชั่นเป็นเด็กฝึกใน วาย จี Entertainment ภาพจาก We Belong Together ของ Big Bang และภาพมิวสิกวิดีโอโฆษณา Anycall ของ E Hyori ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะแม้บรรดาแฟนคลับจะช่วยกันแชร์ภาพอดีต พร้อมยืนยันว่าหน้าเดิมของเธอก็ดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่ยังคงวิพากษ์วิจารณ์ในทางแง่ลบอยู่ ซึ่งก็ถือว่าปาร์คบอมเนี่ยมาไกลพอสมควรนะคะ แม้ว่าใบหน้าเดิมๆของเธอจะมีเค้าโครงของสาวน่ารักอยู่แล้วก็ตามค่ะ
My heart's racing for you. 생각하면 할수록 열이 받네.
มีข่าวลือออกมาหนาหูกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชูซังฮุน นักกีฬาชื่อดังคุณพ่อของหนูน้อยชูซารัง จากรายการ The Return of Superman ค่ะ ที่เขานะคะเตรียมจะออกจากรายการเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันครั้งต่อไปค่ะทำเอาแฟนคลับของรายการนะคะออกอาการหวั่นใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ โดยชูซังฮุนนะคะกำลังเตรียมที่จะเข้าร่วมศึกแข่งขันการต่อสู้ ยู เอฟ ซี Fight Night เจ็ดสิบเก้า ในอีกสองเดือนข้างหน้าค่ะ ซึ่งก็ต้องเจอกับข่าวลือที่ว่าเขาเตรียมที่จะพาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนออกจากรายการเพื่อทุ่มเทกับการฝึกซ้อมด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ทางตัวแทนของรายการ The Return of Superman ก็ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการแล้ว โดยยืนยันว่ายังไม่มีการวางแผนเรื่องการออกจากรายการของชูซังฮุนแต่อย่างใดค่ะ และได้ถ่ายทำรายการล่วงหน้าไว้หลายเทปแล้ว ก่อนหน้านี้ในการแข่งขันครั้งล่าสุด ยาโนชิโฮะภรรยาของเขาก็มาทำหน้าที่แทนเขาเพื่อร่วมถ่ายทำในรายการ แม้ว่าครั้งนี้เธอจะสามารถร่วมรายการแทนแบบครั้งก่อนได้ แต่ก็ยังไม่เป็นที่แน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยตกลงเรื่องนี้แต่อย่างใด เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเขาจะออกจากรายการหรือไม่ ซึ่งรายการก็จะยังออกอากาศไปตามปกติ โดยไม่มีอะไรยุ่งยากเหมือนกับครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ผมยังฉีกแผนที่ทิ้งอีกช่วยจริงๆ
หน้าทีมชามเลยกู ขอโทษที่พานายหลงทางอ่ะ
ขอโทษคำเดียวเนี่ยนะฉันไม่อยากคบนายและเราไม่ใช่เพื่อนกันฉันมาเมืองไทยเพราะสัญญาราคาร้อยล้านนายอยู่ไม่สุขแน่ถ้าทำชีวิตฉันบรรลัย
การสร้างความบรรลัยถือเป็นบันไดของชีวิต
หลังจากที่ทำเงินอย่างถล่มทลายและทำให้ประเทศไทยของเราได้อานิสงส์จากตัวหนังทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวจากชาวจีนดีขึ้น กับหนัง comedy ผจญภัยอย่าง Lost in Thailand และตอนนี้ก็มีภาคต่อออกมาแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่อง Lost in Hong Kong
你的梦想是什么？
ซึ่งแน่นอนว่าคงไม่ต้องบอกนะคะ ว่าคราวนี้เหล่ากวนป่วนจะไปหลงทางกันที่ไหน
你第一次给了谁？
โดยในภาคต่อนี้ตัวหนังได้ทีมนักแสดงทั้งซีเจิงที่ยังคงรับหน้าที่กำกับเอง
你是不是早泄？
และแสดงนำร่วมด้วยนักแสดงสาวเจ้าเว่ยและเปาไปเอ๋อค่ะ โดยในภาคนี้นะคะ กวนแสบที่ยังคงนำทีมโดยซีเจิง ที่เดินทางไปยังฮ่องกงเพื่อหวังจะสานสัมพันธ์กับคนรักเก่า และรวมถึงประคองฐานะครอบครัวที่มีลูกเมียอยู่แล้วให้ดีขึ้น แต่เรื่องดันไม่ง่ายอย่างนั้นสิคะ เมื่อพวกเขาดันต้องไปเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม ที่ทำให้เขาโดนตำรวจตามล่าถึงฮ่องกงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะตัวหนังก็ได้เปิดตัวไปแล้วในอเมริกาและประเทศจีนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทำเงินอย่างถล่มทลาย โดยเฉพาะอาทิตย์แรกที่เข้าฉายในประเทศจีน ที่สามารถโกยเงินไปได้ไม่น้อยหน้า ไปกว่า Lost in Thailand เลยล่ะค่ะ แหมงานนี้จะทำให้ชาวจีนเริ่มไปฮ่องกงกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ไว้เจจะมาอัปเดตนะคะ ส่วนในประเทศไทย แน่นอนว่ากระแสแรงแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ไม่นานเกินรอค่ะ ชาวไทยคงจะได้ชมกันอย่างแน่นอน
我顶你个肺！
เวลาของเราก็หมดลงกันอีกแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้เจก็ยังมีคำคมดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ You are in control of your destiny. Only you can make your dreams come true. คุณเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ มีแค่เพียงคุณเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงได้สำหรับวันนี้เจและทีมงาน Starberry ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิม ทางทีวีดิจิตอลช่อง สิบห้า เคเบิลและดาวเทียมช่อง ยี่สิบห้า MVTV Family ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
세상이 우릴 허락할 때 그때까지만 It's okay baby please don't cry. 기나긴 여행이 끝났지만 또 언젠간 마주.